นิยายวายเรื่องอย่ายุ่งกับข้าเลย ตอนที่หกสิบเก้า คำถามของเจ้าข้าจะตอบหลังจากที่เจ้าตอบคำถามข้าก่อน องค์ไทเฮาตอนนี้ค่อยๆเดินลงมาจากจุดที่ตนเองนั่งนั่นคือที่ข้างๆของฮ่องเต้ทุกคนต่างจับจ้องไปที่ทั้งไทเฮาและลี่หมิงที่ตอนนี้ยังปลอมตนเป็นองค์หญิงเจ็ดอยู่ เชิญไทเฮาถามหม่อมชั้นเถิดเพคะลี่หมิงที่ปลอมตนนั้นย่อกายลงเล็กน้อยแม้จะพอรู้อยู่แล้วว่าคำถามนั้นจะเป็นคำถามว่าอะไรถ้าข้าเดาไม่ผิดข้าว่าท่านไม่น่าจะใช่องค์หญิงเจ็ด ไม่ทราบว่าตอนนี้องค์หญิงเจ็ดยังอยู่ที่อาณาจักรของท่านใช่หรือไม่ เมื่อไทเฮาถามคำถามนั้นออกมาคนที่อยู่ภายในงานต่างก็ตื่นตกใจจะเป็นไปได้อย่างไรหากคนตรงหน้าของพวกตนมิใช่องค์หญิงเจ็ดแล้วคนผู้นี้เป็นใครกันลี่หมิงที่เมื่อได้ยินคำพูดของไทเฮาก็ยิ้มที่มุมปากออกมาก่อนจะแปลงกลับสู่ร่างเดิมเหล่าผู้คนที่เห็นว่าเงาในฉากกั้นนั้นเปลี่ยนแปลงไป ก็ยิ่งฮือฮากันยกใหญ่จากนั้นลี่หมิงจึงใช้พลังของตนในการผลักฉากกั้นทั้งสี่ออกไปทำให้ทุกคนสามารถเห็นลี่หมิงได้ชัดเจนและตอนนี้ลี่หมิงก็กลับมาอยู่ในชุดสีขาวลายเมคาที่เป็นชุดประจำของตนเป็นที่เรียบร้อย ไทเฮาที่เห็นลี่หมิงก็ชะงักไปพอๆกับฮ่องเต้เช่นกัน ที่ฮ่องเต้นั้นมีท่าทีเช่นนี้ก็มีเหตุผลบางอย่างในขณะที่ขุนนางเมื่อเห็นลี่หมิงก็รู้ทันทีเพราะข่าวคราวของลี่หมิงนั้นก็ถึงขั้นว่าโด่งดังเพราะช่วยเหลือคนในอาณาจักรตนจากโรคระบาดเมื่อหลายปีก่อนจนผู้ที่รู้วิธีการปรุงโอสถต้องไปขอเรียนรู้เพื่อที่จะได้มาช่วยอาณาจักรตอนอ และทางของลี่หมิงก็มิได้คิดห่วงวิธีการจนผู้หลอมโอสถเหล่านั้นนำมาเล่าที่อาณาจักรอู่และคำเล่าขานนั้นไม่เกินจริงว่างดงามราวเทพเซียนข้าองค์ชายหกลี่หมิงยินดีที่ได้พบลี่หมิงกล่าวออกมาเฉยๆไม่ได้คำนับตามพิธีแต่อย่างใด ต่อหน้าไทเฮาและฮ่องเต้ใหญ่ท่านไม่ทำความเคารพผู้ที่พูดน่าจะเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งอาณาจักรอู่เมื่อคนผู้นั้นพูดจบก็เดินเข้าไปหาลี่หมิงทันทีไม่จำเป็นลี่หมิงกล่าวเท่านั้น ก่อนที่พลังบางอย่างจะตรงไปที่แม่ทัพคนนั้นทำให้คนคนนั้นคุกเข่าลงทันที นี่นี่มันแต่ละคนที่อยู่ใกล้ล้วนแต่สัมผัสพลังของลี่หมิงได้ก็ตัวสั่นแม้พลังนั่นจะไม่ได้ตรงมาที่ตน แต่ความกดดันที่รับมันคือของจริง ที่ข้ามาที่นี่เพราะต้องแก้ไขบางเรื่องความจริงแล้วข้ามิจำเป็นต้องมาก็ได้แต่หากข้าไม่มาอดีตฮองเฮาท่านอาจจะทำผิดครั้งใหญ่ก็เป็นได้ลี่หมิงกล่าวพร้อมกับจ้องมองไปที่ไทเฮา ท่านรู้เรื่องของข้าได้เยี่ยงไร ไทเฮาเอ่ยขึ้นในขณะที่คนที่ได้ยินคำพูดของลี่หมิงนั้นต่างก็สับสนว่าเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ ข้ารู้มาจากบุคคลที่ยิ่งใหญ่พอ และที่สำคัญคือบันทึกเรื่องราวของท่านที่ยังคงอยู่ในพระราชวังต้องห้าม ถ้าท่านรู้เรื่องของข้าแล้วท่านจะมาขัดขวางข้าอีกอย่างนั้นหรือข้าว่าท่านออกมาพูดกับเราดีๆเถอะ มีอีกหลายสิ่งที่ท่านยังมิได้รู้ และที่สำคัญท่านกำลังทำร้ายผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง แล้วถ้าหากข้าไม่ทำตามท่านเล่า ที่ข้ามาข้าต้องการพูดคุยกับท่าน แต่หากท่านไม่คิดจะออกมาดีๆ ข้าคงต้องใช้กำลัง เมื่อถึงเวลานั้นข้าเองก็รับรองไม่ได้ว่าท่านจะถูกทำลายหรือไม่ ลี่หมิงกล่าวพร้อมกับมองไปที่ไทเฮาด้วยสายตาที่แน่วแน่ แสดงให้เห็นว่าตนนั้นยินดีที่จะทำตามที่ตนนั้นพูดอย่างแน่นอน ไทเฮาที่ตอนนี้เดินมาอยู่ห่างจากลี่หมิงไม่มากนัก นางยิ้มออกมาอย่างร้ายกาจ หากท่านอยากจะทำลายข้าท่านก็ทำเสียเถอะ แต่ก่อนนั้นข้าขอกำจัดพวกมันเสียก่อนไทเฮากล่าวเสร็จก็หันหลังพร้อมกับใช้พลังปีศาจอาฆาตลากฮ่องเต้ลงมาคุกเข่าต่อหน้าของเธอ ลี่หมิงที่เห็นเช่นนั้นก็พูดออกมา ท่านแน่ใจหรือว่าจะฆ่าเขา แล้วเหตุใดข้าจะไม่แน่ใจเล่า ฮ่องเต้ท่านนี่ช่างโชคร้ายนักท่านอยู่บนนั้นก็ดีอยู่แล้วมิใช่หรือ จะลงมายังโลกทางนี้อีกทำไมมาให้ถูกฆ่าซ้ำอีกหรือ ลี่หมิงเอียงคอมองฮ่องเต้แต่ฮ่องเต้กลับไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่ครึ่งคำ ทำเพียงแค่ยกยิ้มออกมา ท่านหมายความว่าเช่นไรไทเฮาหันหน้าไปถามลี่หมิง ท่านลองคิดดูให้ดี ท่านคิดว่าพลังปีศาจของท่านจริงๆแล้วสามารถทำอันใดกับฮ่องเต้ได้หรือไม่ จุดลี่หมิงเอ่ยออกมาทำให้ไทเฮาหันไปมองฮ่องเต้ที่ตอนนี้คุกเข่าอยู่ตรงหน้าไทเฮาและเป็นจริงดั่งที่ลี่หมิงว่ามาฮ่องเต้มีพลังแสงที่เป็นดั่งพลังศักดิ์สิทธิ์พลังปีศาจของนางจริงๆแล้วไม่สามารถทำอันใดฮ่องเต้ได้เลยแล้วเหตุใด ท่านอยากรู้หรือไม่เล่าว่าเป็นเพราะเหตุใดฮ่องเต้ถึงยอมให้ท่านควบคุม ลี่หมิงเป็นผู้ที่กล่าวขึ้นเมื่อไทเฮาเงียบไป แต่ฮ่องเต้กลับขัดขึ้น อย่า ฮ่องเต้ท่านรู้ใช่หรือไม่ว่าสิ่งที่ท่านทำต่อไปจะเกิดสิ่งใดขึ้น ท่านขัดขวางวางยาไม่ให้คนในราชวงศ์นี้มีบุตรได้อีก เพื่อที่ทุกอย่างจะได้สิ้นสุดแต่ท่านรู้หรือไม่ว่าบาปกรรมที่ท่านก่อมิอาจทำให้ท่านกลับไปที่แห่งนั้นได้ ลี่หมิงกล่าวขึ้น ข้ารู้ว่าท่านจำข้าได้และข้าก็จำท่านได้เช่นกัน แต่ข้ามิอาจปล่อยนางให้ทำผิดอีกข้ายินดีที่จะรับทุกสิ่งเอาไว้เองอย่างน้อยราชวงศ์นี้ก็จะได้สิ้นสุดที่ตรงนี้นางก็ได้ปล่อยวางต่อทุกสิ่งเมื่อราชวงศ์นี้สิ้นสุด ฮ่องเต้กล่าวออกมาคำกล่าวของฮ่องเต้เรียกเสียงฮือฮาแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าการที่เจ้าทำเช่นนี้เจ้าจะมิอาจขึ้นไปเป็นเทพอยู่เบื้องบนได้อีกเหตุใดเจ้าถึงใช้วิธีนี้กันลี่หมิงที่เริ่มโมโหก็เริ่มกล่าวไม่ไว้หน้าฮ่องเต้อาณาจักรอู่อีกต่อไป ถึงขั้นเรียกว่าเจ้า นี่พวกเจ้ากำลังพูดถึงสิ่งใดกันไทเฮาที่ตอนนี้จับต้นชนปลายไม่ถูกอีกต่อไป จึงหันไปถามลี่หมิงพวกเจ้าจงรู้ไว้สิ่งที่พวกเจ้านั้นได้ดูคือความอัปยศของอาณาจักรอู่เมื่อหลายร้อยปีก่อนสตรีสูงศักดิ์ในเรื่องเล่าคืออดีตฮองเฮาของอาณาจักรนี้ ข้าคงมิต้องกล่าวใช่หรือไม่ว่าชายชั่วนั่นคือผู้ใดลี่หมิงที่ตอนนี้เริ่มโมโหกล่าวขึ้นอย่างไม่ไว้หน้าผู้ใดแล้วเพราะความชั่วช้าของคนผู้นั้นทำให้อดีตฮองเฮากลายเป็นปีศาจที่ตามทำลายราชวงศ์และตอนนี้ก็คือนาง ลี่หมิงชี้ไปทางไทเฮาที่ตอนนี้ยืนนิ่งมิคาดคิดว่าลี่หมิงจะกล่าวทุกสิ่งออกมาทั้งหมดและเจ้าอดีตฮองเฮาเจ้ารู้หรือไม่ว่าบุตรของเจ้าที่จากไปเขาอุตส่าห์ได้ไปอยู่ที่เบื้องบนเพราะความดีที่เคยทำในอดีต เจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เจ้ารับรู้ว่าเขานั้นอยู่ในที่ที่ดีและต้องการให้เจ้าปล่อยวางทุกสิ่งเพื่อที่สักวันเจ้าจะได้ไปอยู่กับเขาแต่เพราะเจ้าไม่ยอมปล่อยถึงทำให้เขาต้องมาเป็นเช่นนี้ลี่หมิงที่อารมณ์เริ่มเดือดดาลมากขึ้นจึงปลดปล่อยอารมณ์ออกมา นี่ท่านท่านหมายความว่าเช่นไร ข้าว่าเจ้าถามคนผู้นี้เอาเองเถอะทันทีที่ลี่หมิงกล่าวจบก็สะบัดแขนทีหนึ่งก่อนที่จะหันหลังไม่มองทั้งคู่ที่อยู่ตรงหน้าอีกทันใดนั้นไฟสีดำก็ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าก่อนที่ไฟนั้นจะรวมตัวเป็นรูปร่างของคนคนหนึ่งขึ้นมาคนคนนั้นตัวใหญ่มากสีผิวคล้ำสวมชุดเฉกเช่นกษัตริย์ในมือถือป้ายไม้ และผู้ที่เกิดจากไฟสีดำก็คือเหงี่ยมล่ออ๋องนั่นคือพญายมราชผู้ที่ตัดสินโทษแก่ดวงวิญญาณทุกดวงเมื่อถูกอัญเชิญมาก็รู้ทันทีว่าผู้ใดที่เป็นผู้อัญเชิญตอนอจึงหันไปทางลี่หมิง ข้าน้อยขอคารวะผู้ที่เกิดจากการรวมตัวของไฟสีดำก้มหัวให้ลี่หมิงท่านมาแล้วก็อย่ามากพิธีเลยท่านเหงี่ยมล่ออ๋องท่านช่วยเล่าเรื่องราวและตัดสินเรื่องทั้งหมดทีเถอะทันทีที่ลี่หมิงกล่าวจบผู้คนต่างก็รีบทรุดตัวทำความเคารพผู้ที่เป็นดั่งเทพแม้มิได้เป็นใหญ่บนสวรรค์แต่ก็ควบคุมวิญญาณทั้งหมด แม้แต่ไทเฮาที่ถูกอดีตฮองเฮาสิงสู่ก็ยังคุกเข่าทำความเคารพเช่นกันเหงี่ยมล่ออ๋องหรือพญายมราชหันไปมองไทเฮาและฮ่องเต้ก่อนที่จะส่ายหัวครั้งหนึ่งเจ้าออกมาจากร่างนางได้แล้วและข้าจะได้เล่าทุกอย่างให้เจ้าฟัง เจ้าค่ะทันทีที่ไทเฮากล่าวจบก็มีไอสีดำแดงออกมาจากร่างของไทเฮา ในตอนนั้นเองที่มีร่างที่สง่างามร่างหนึ่งปรากฏตัวออกมาก่อนที่ไทเฮานั้นจะสลบไปลี่หมิงนั้นใช้พลังธาตุของตนทำให้ไทเฮานั้นลอยไปที่ที่เฟยหลงอยู่เฟยหลงเองก็รับร่างไทเฮาเอาไว้ก่อนจะให้นางนั้นพิงที่อกตอนอ แม้คนอื่นจะอยากขัดแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ทำให้ไม่อาจเอื้อนเอ่ยคำใดออกไปได้เจ้ารู้หรือไม่ว่าความอาฆาตแค้นของเจ้าทำให้ลูกของเจ้าลำบากเพียงใด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณที่รับฟังโปรดติดตามตอนต่อไป